ครับปูครับนมัสการครับปู
เออเจริญพรเจริญพรเอ่อบุญน้ำโศกโอ้คนมีโศก
ครับผม <laughs> เฮ็ดหยังอยู่เนาะปู
เมื่อก็เฮ็ดอาหารหมานี่ก็เฮ็ดก็ก็แจ๊กๆอย่างนี้ละ
โอ้
เข้าคัก
ปวด
เอ้า
เดี๋ยวเลขปู
เป็นจังไดปูทั้งพุ่นไอ้ฝนตกวะปู
ช่วงนี้บ่ตกหรอกว่า
บ่
ตกยิ่นแล้ว
อยู่พี่คือฮ้อนแห้งคักแต่ปู
ไอ้พ่อนนี่กันจังซี่กับมันก็ว่ากับเขาอยู่ได้เลยกันเลขจันสีทิศแต่มันสามสองยังไง
ยันสีทิศมันมาอยู่ปูยันสีทิศน่ะ
สามสองหกบ่ปัว
เออสามสองหัวปูปล่อยไปเนี่ยปูเอาเชียงเขียงกันนะเดี๋ยวปูบ่ได้เอาไว้ทั้งหลัง
ค่ะแล้วแล้วก็เขาเลขเอ่อประจำวันปูเนาะสามห้าแปดนี่เนาะ
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
เออสามสามหาแปดปูกะบางต้องปูกะให้สี่ได้ให้สามหาแล้วก็หาแปดแล้วก็แปดสามมื้อสี่ละ
อืม นี่ปูสูตร
ตัวร่องมันมันเข่าตัวร่อง
สูตรหกแสนนี่ปู
เออ
สูตรหกแสนนี่มาเขาดีแท้สูตรหกแสนนี่ไหม
แต่ว่าแล้วแต่ว่า
มันสาม มันสามสองหกนี่สามตัวนะสามสองหกมันเข่าสามสองอยู่ปู
ตัวนี้ก็
สูตรหกแสนนี่
งานเขา
เออ
คือสูตรหกแสนนี่พลาดบ่ได้คือ ปกติผมเร่งนี่ผมสิเร่งตัวยันซีทิศกับตัวสูตรหกแสนนี่แหละพอเวลามันหลุดงวดหนึ่งปุ๊บนี่
เออจุดนั้น
มันสิมา
จุดหกเขาที่จุดหกตัวก็สามแปดสามแปดอยู่ตัวทึ่งไหม
ครับผม
เออตัวทึ่งเป็นสามแปดเนี่ยอ่ะ
แมนแมนตัวเลขประจำวันนะครับ
เออเออ
ตัวเลขประจำวันนะเขาไอ้สามหาแปดนะมันเขาแปดสามสามแปดอยู่บาทนี้
เออบัดนี้ก็
ครับผม
วันนี้ได้ไปเนาะ
เขียนนะเขียนเอาตัวเขียนเอ่อวันศุกร์เด้อ
โอ้คือสมมติคืออันน้อยแท้
เลขประจำวันศุกร์บ่ปัว
สมมติคือเล่มน้อยแท้คือว่าเขียนเล่มใหญ่ๆนะมันบ่พอนี่นั่น
เออเลขประจำวัน
ว่าเลขปูหลายอันบ่
ครับเลขปูมีหลายสูตรเด้
ลบไปอัพหนึ่ง
เดี๋ยวปูแป๊บหนึงได้เปลี่ยนสมุดก่อนครับปู
เออ
โยนน้ำปูพี่ฟังอยู่ใส่เหรอ
เสีย ไปสองเที่ย
เอาเธอบอกมันดิ
โอ้ยสัญญาณคือบ่ค่อยชัด
เดี๋ยวนะค่ะปูแป๊บนึง
นะ
ปูปูได้ยินเสียงชัดเจนบ่ครับ
ขอให้ชัดเจนแล้วตั้ง
บ่ อืมอยู่นี่คือเป็นส
อ่ะประกาศเลยครับ
สัญญาณไม่ค่อยดี
สัญญาณบ่ค่อยดีมั้งทางนี้ เสียงขาดขาดหายหายๆที่ปูเป็นบางช่วง
โอ้ยชัดเจนเลยชัดจนนะบ่มีหมองแป้ว
อ๋อเลขประจำวันศุกร์บอกค่ะปู
เออวันศุกร์มันออกวันศุกร์เด้อวันนี้
ครับ เลขประจำวันศุกร์
เดี๋ยวเด้ออย่าฝาก เอาเออพี่บอก
เลขประจำวันศุกร์เขียนได้เลขประจำวันศุกร์
ครับ มีตัวไหนแน่ปูประจำวันศุกร์นี่
นี่เราเฮ็ดไว้กับเขียนตัวเด่นก้อนเนี่ยเด่นรองไหมเขียนตัวรองไว้
ครับ เด่นอะเด่น เขียนเลยเด่น
สามห้าตัวเด่น
เด่นหกสามห้า
ตัวรองเหมือนตัวรอง
อ้าวรอง
รองนี่
เอาแต่เขียนเนี่ย
หกสามสี่
หกสามสี่
ใกล้เคียงกันเนี่ย
ครับผม
วันนี้จับคู่บัดเนี่ย
จับคู่นะปูนะ ครับผมจับคู่ปู
หลักร้อย
ครับจับคู่มีตัวไหนแน่ปูฮัลโหลครับปู
เออหกหกครับจับคู่นี่สามหกสาม
หกสาม
สามหกสาม
สามหกสาม
เอาสามหกสามบอกครับปู
เออสามหกสามนี่เลขสามตัว
ครับผม
มานี่ก็เอาอีกตัวหนึงก็เอาสองสี่สี่
ครับ
เออสองคูณสองสี่สี่เนี่ย
ครับผม
เออบานี่สองตัวบัดนี้
ครับผม
สองตัวนี่เอาสามห้า
ครับ
เออแล้วก็สามสี่
สามสี่ครับผม
แล้วก็หกสี่
หกสี
หก่สี่อันเอาอยู่ในเอาอยู่ในตัวเด่นตัวนี้มันหลับว่าว่าว่าจับคู่ให้นี่จับคู่ให้ซ้ำนี่เนี่ยเพราะธรรมดาจับได้หลายอยู่แต่ว่าหันเอาซ้ำนี่ละ
ครับ
ไอ้ที่ไอ้ที่เอา
<laughs> บานี้ยันสีทิศปูได้ครับ ได้ไปฮัลโหลปูครับ
ที่หนัก
อืม
สัญญาณบ่ค่อยดี
สัญญาณบ่ค่อยชัดเถอะเนาะบาดนี้เนาะปูสัญญาณบ่ดีเลยแม่ปู
โทรใหม่บ่
ได้ยินไปวะได้ยินไป
ปูปูเดี๋ยวสิโทรไหมครับ ปู เดี๋ยวสิโทรไหมเด้อสัญญาณจึงอันบ่ค่อยดีครับ ปูแป๊บหนึงครับผม
โอ้
ครับปูครับได้ยินบ่บาดนี้
ได้ยินชัดเจนเลยบัด
เอาบาดนี้ครับเอ่อฮอดอ่าจับคู่สองตัวแล้วแล้วครับ ปูบาดนี้ สูตรย่านซีทิศปูนี่ได้ไหมครับปู
ได้แล้วดิได้แล้ว
เอาเดี๋ยวผมวาดยันเด้อบาดนี้เอา
โอ้ส่งไปให้เราละ
อืมอยู่ในไลน์
ครับ ยันสี่ทิศเนาะ
โอ้ยัน
ครับ
มีตัวใดแน่ค่ะปู
ยันสี่ทิศอยู่นี่หกสามศูนย์
หกสามศูนย์
เออหกสามศูนย์ตัวกลางเจ็ดตัวกลางเจ็ด
ตัวตัวกลางเจ็ดเนาะปูเนาะ
เออตัวตัวตัวสุดท้ายนี่เออตัวตัวล่างสามตัวนี้สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดอ๋อ โอเคครับปูโอเคครับ
จับคู่ให้ จับ จับคู่ให้เลยจับคู่เด้อ
อ่า จับคูในยันสี่ทิศนี่บอกครับปู
เออ
ครับผม
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดจับผู้ยันสี่ทิศ
สี่หนึ่งเจ็ดเอาเลยสี่หนึ่งเจ็ดนี่แหละวันนี้ก็
ครับ
เอาสองหนึ่งแปด
ครับผม
บารีสองตัวบารีสองตัว
ครับ
สองตัวนี้สามจี
สามสี่
เออเออสามจีที่สามละ
ครับผม
ตอนนี้ก็เอาอีกตัวหนึงเราก็แปดสามก็มาคือเก่าเลยแปดสามสามแปดมีมาสองเที่ยวอีกบ้าง
เอาแปดสามมาอีกบ่ปู
มาเรายันจีทีก็มีอยู่นี่ละ
อ๋อ
เอา เอาตัวนี้ไปเอา เอาหกแปดไป
หกแปดเนาะปูเนาะ
เออเอาแค่นี้ละหกแปดละ
ครับ ครับผม
อืมมันก็สิหลายคู่อยู่แล้วคันจับเอามันแต่ว่าให้ FC จับเอา มันหลายเพราะว่าคันต้องจับนี่มันบ่ให้กระสอบนึงบ่เล่น
ในกระสอบหนึ่ง
เออ
แต่ว่าในย่านซีทิศนี่วิ่นเอาบ่พลาดเลยเนาะปูเนาะ
โอ้ยเขาเที่ยวมันก็เข้าสามตัวเลยสุดตั้งแต่หนอกห้าแปดสามมันนี่สามตัวเลยเหรอ
โอ้งวดงวดนั้นเนาะปูที่มันออกห้าแปดสามมึงหนึ่งอะเนาะเลขยันซีทิศปูเขาทั้งสามตัว
เออ
อืม
อืมบานี้บานี้เรียกกันนั่นก็เรียกกันสูตรหกแสนกับหกหกห้าเนี่ย
แบบหนึ่งนะปูสูตรหกแสนกับมาแล้วเนาะ
เออหกหกหามาแล้ว
หกหกห้า
บานี้เอาเลขเอาเลขพิเศษให้เนี่ยบัด
เดี๋ยวครับปูสูตรปูครับ สูตรหกแสนนี่มีหกหกห้าตัวเดียววะครับ
ฮะ เออมีตัวเดียวหางเดียวไหม
โอ้ยดีแท้
มีหางเดียวเลยมันมันมันไม่เห็นหลายหางเห็นหางเดียว
หกหก
จับกันก็หกหกหาหกเท่านั้นละ
อ้าวโอ
วันนี้มาเป่ามาเป่าเรียกวันนี้มาเป่า
ครับ
สูตรพิเศษเนี่ยว่าสูตรพิเศษโอ้ลักร้อยลักร้อยเอาลักร้อยเนี่ย
ครับ สุ หลักร้อยเนาะปู
ว่าลักร้อย ลักร้อยไปไปสามแปดเนี่ยว่าหันเขาจากลายทั้งบุญเนี่ย
โอ้ย
ลัก
ครับหลักร้อยครับ
สามแปด ว่าลักร้อยปล่อยสามแปดมันออกแปดสามสามแปด
<laughs>
เอออันนี้ลักร้อยเด้อ
ครับผม
แอดมินหาได้ได้มากนี่หาใจเลขคือสามสามสองหรือที่ว่าเอาตัวตัวตัวเดียวกันได้แต่พวกโหน้ำละ
ออกตัวเก้าอีกที่ปู
เออสามสองนี่ละ
หลักร้อยมีสามและสองเนาะปูเนาะสองตัวเนาะ
ที่ บางทีตัววินเนี่ยตัววิน ตัวพิเศษเนี่ยพิเศษแบบแบบแบบพิเศษแบบสุดๆเลยนะพิเศษแบบ
ครับ
คือคือนับแต้มนะ
โอ้
วันนี้ได้หอสูตรพิเศษ
เป็นเลขพิเศษมันบ่ครับปู
เออส่วนเออส่วนส่วนนับสามรู้แล้วว่าเป็นสองมาล่ะ
โอ้
สองสามหนึ่งกับสองหนึ่งนี่ละ
อันนี้คือเลขพิเศษนะปูเนาะ
เออพิเศษสองหนึ่งเลข
เหมือนไปปูบานี้มันเหมือนหมองเขียนเราเล่นเต็มหน้ากระดาษแล้วครับ
เออเลข ยังไงมันเป็นเป็นแบบตั้มนี่เออส่วนเงินเขาหลายเนี่ยเขาเจ้าด้านอันอันอันสูตรประจำวันวันนี้สูตร
สามหนึ่งกับสองหนึ่ง
นี่
ที่ที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นอีก
สามหนึ่ง
อีกอัน
สองหนึ่ง
อีกอันหนึงเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสองคลิปคนเนี่ย
ครับผม
เขาเจ้าปฏิว่าหลายนะมันเขาเจ้าเดียวแบบ
อืม
ได้หลายคลิปเลย
ครับผม
เน้น
บางนี้ล่อล่อล่อเลขกันเลขน้องแมวเลขเงินทางเงินหยังกันละ
ครับผม
เออหลักร้อยก็คือสามสอง
หลักร้อยได้สามกับสอง
สามใจ สองใจเออแต่ว่าอยู่ในประจำวันมันนี่เนาะงวดนี้นี่ขันเป่าก็คือสองสี่สี่นี่แหละมันมากนะ
ครับผม
ไปเอาเป็นตัวเน้นเลยบ่ปูสองสี่สี่
พวกสองแล้ว เออเจนนี่เจนนี่อาจจะเป็นเป่าก็ได้เป่าหนาวอันสามสามสอง
ครับ
อื
งวดนี้อาจจะเป็นสองสี่สี่นี่สองสี่สี่นี่วงวงกลมมาเลยเน้นเลย
ม เน้นเลยไปติดติด
สองสี่สี่เห็นปะปู
เออตอนนี้ก็ข้างข้างล่างนี่ก็หกสี่นี่ละ
หก
ครับ
สี
สอ่งตัวนี่ละเป็นผู้ตัวเน้น
ทำไหมเนาะมันหกสี่
แบบที่นี่เออลงทุนได้เลยดีมันใจร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ตัวเนี้ย
หกสี่นี่บอกครับปู
เออหกสี่กับสองสี่สี่แล้ว
โอ้ยสองตัวนี้เป็นตัวเน้นร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจ
มันมีสี่มาเนี่ยสี่มาอย่างเนี่ยว่ะ
ครับ สี่มาบ่ปูว่ามันสามมาบ่
อ่ะสามนี่รักร้อยว่าแต่ว่ากับกับบ่แน่นอนดอกแต่ว่าว่าไปตามรักแต่ว่าพวกนี้นี่สี่กับหกแย่งกันมาเนี่ย
อ๋อ ครับผม
ตีกันมาดีๆตีกันตีกันมามาจอดเป็นหกสี่เลยป่ะเนี่ย
อืมเบียดกันมาแล้วมาเป็นหกสี่
เอา
เออมันทะเลาะกัน
ตีตี ตีกันมาเบียดกันมาเบียดไปเบียดมาก็เลยมาเข้าคู่กับลองซองเลยบ่ปู
เออสองควงก็คือหกสี่ลางปั๊บ มาในการแก้วางนี่ครับสองสี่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 ตัวแล้ว
สม <laughs> สองตัวล่างหกสี่
มันก็ได้สอง เชียงเชียงเชียงมือขึ้นนี่ละเพราะว่าเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดไว้แต่มือเลขออกเลยเนี่ย
ครับผม
เชียงมือขึ้นนี่เชียงเออนี่พวกนี้มาสองคน
อืม
อืม
เลยฝันว่าผู้หญิงมาสองคนน่ะมาว่าแต่งงานกันนอกว่าซั่น
เอา
นี่บอกเลยว่าผู้หญิงสิแต่งกันได้จังไดมีลูกกี่วัน
เอา
มาลูกก็ไปหาของลูกมาตัวประมาณสักสี่คนก็เป็นเรื่องคนละสองคนละสองหรือที่มันสองสองครับ
อืม
แต่ว่ามาสองสองนี่เด้อสี่สองสองนี่สิมันสี่เอ่อสองสี่สี่แบบนี้ละ
ครับผม
เออมักมักบักครั้งได้ตัวนี้ตัวนี้ละมันเคยมันเคยออก
สี่ สี่สองสองนี่เขียนอยู่บ่ครับปู
เออ
ปูครับสี่สองสองนี่เขียนไว้บ่ปู
เออสามหกสามก็ เออสามหกสามก็เป็นตัวร่องละ
อ๋อสามหกสามเป็นตัวรอง เอาแตาสองซีซีนี่แล้วเนาะกับสามหกสามเนาะปูเนาะ
เอออันนั่นนี่อ่านมันออก มันมันมันได้ว่าตัวร่องนี่สามห้าแปดปูจับให้นี่สามตัวอยู่นี่นี่บินเอาเลยแม่บินบินไหนก็เจ้าสามคูเลยแม่
ครับ
อืม
ครับ
โยมโทรมาโทรมาแต่เชียงใหม่โอ้ยสิขึ้นเสียงเลย
อืม
เออผ่านมาสองงวด
ครับ
มาถึงงวดนี้ว่าซั่น
อืม
น้ำผ่านมาสองงวดที่ว่าเขาอยู่ที่ว่าเอาว่าเป็นว่าฮะ
ครับผม
เออแต่ว่าเรื่องเลขสูตรมันได้ผู้เดียวเราต้องออกอะมันมีหลักของมันก็เฮ็ดเลยไหม
ครับ
เออสูตรหกตัวนี้ก็สูตรหกตัวนี้ก็หกสาม
ครับปู
สองเออสองเจ็ดนี่แหละตัวเก้านี่สองเจ็ดนี่
ครับ
สูตรหกตัวนะเราไม่ได้ลงให้หรอกบ่ลงหรอกเอาเอาจะจะมันกี่หลายตัวจะจะเอาเที่ยว
อ๋อ หมายถึงว่าเลขในตารางปูนบ่ครับหกตัวหันบ่
เออเลขหกตัวมันมันมันได้
อืม
มันได้สองเจ็ดห้า
ครับ
แถวแถวเท่านี่แถวสองสี่หกสามนี่แหละมันก็หกสี่สี่หกสามหกหกสามนี่นี่แหละมันตัวเดียวมันมันต้นกันไหมมันต้นกันเนี่ย
ครับ
เออใกล้จบไปหมดผู้ดีให้พ เนี่ยมันมันเป็นเวลาไหม
กะกะสมควรอยู่ครับปูมันอันได้เวลาอยู่ครับ ผมหาอ่าสิบหานาทีแหละครับ ปูเอาให้พรเลยครับก็ได้ครับปู
อย่ามันเลยเวลานะ
ครับผม
เออแต่เวลาไม่ได้เลยเวลาลงคลิปของอันแอดมินดอก
อ๋อ <laughs> เอาปูบันนี้กะปูกะให้พรเลยครับ
เอา พ่อแอฟซีเด้อพ่อเนี่ยพ่อแอฟซีเอ่อของคนมีโชคเลยครับยังอ่ะ
บุญพารวยอยู่นี่หมดละครับ ปู
อะไร
ใจบุญ
บุญบุญใจบุญนำโชคเนี่ย
ของพารวย
พารวยแล้วก็
ครับรวยไม่เลิก
เลิกเพียงน้อย
ครับเสียนน้อยพารวย
เซียนน้อย จำได้แต่เซียนน้อยเถอะเนาะปูนี่เนาะ
เชียงน้อยมันจะเชียงน้อยนะ
เซียนน้อยค่ะเซียนน้อยพารวย
เชียงน้อยบ่บ่คิดน้อย บ่ เชียงน้อย
ค่ะ
เออพากันมันก็กดแหเออพากันไปดีเลยไปอันไปนี่เป็นหมู่เป็นพวกแล้วมันค่อยมีหยังซอยกันยังรถทัวร์รถหยัง
ครับ
ซ่อมซอยกันจอดซอยกันด้วย
จ้าปู
เออ แต่ละดีแล้วให้มีความสุขความเจริญนั่น FC เอ่อของทุกช่องเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเดี๋ยวตรวจปู่สารคามเนี่ยกดให้เพิ่นให้เด้อ เอออ่อนวอนเด้ออ่อนวอนให้ FC กดให้
เออ
ทุกช่องกดให้ทุกช่องละปู่สารคาม
ครับผม
สารจิตใจก็คือสองสี่สี่กับหกสี่นี่ละ
ครับผม
ก็เออก็แอดมินมีความสุขความเจริญ
สาธุครับปู
ซึ่งแอด ความสุขบ่มีเรื่องมีภัยอยู่ดี เสียบนอนเสียบไปฟันได้เลขเอาเปิดพ่อเห็นแล้วเอาเอาเอา
จ้า
ครับผมสาธุครับปู
เปิดพ่อ